สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ คลิปนี้มาตั้งแต่หัวค่ำเลยนะครับ สิบแปดนาฬิกา สี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเป็นวันที่ค่าป่วยการพี่น้องอสมออก แล้วก็พี่น้องอสสของกทมด้วย จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ค่าป่วยการยังรับ หนึ่งพัน บาทเท่าเดิมอยู่นะครับ และในวันดังกล่าว อสม อสสและคู่สมรสอสมตลอดจนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่สมัครเป็นสมาชิกฌกสอสม ที่เป็นสมาชิกสมบูรณ์แล้วจะโดนหักเท่าไหร่ เพื่อช่วยทายาทสมาชิกเสียชีวิตดูรายละเอียดครับ อันนี้เป็นข้อมูลณวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับขอย้ำว่านี่คือข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการ ก็จะต้องดูเทียบเคียงกับ สมาคมฌกสอสมเขาจะขึ้นข่าวทางเว็บไซต์อีกครั้ง ในวันหลังครับอาจจะเป็นอีกสักวันสองวันแต่ตอนนี้เป็นข้อมูลดิบที่เราได้มาก่อน เลยนำมาเสนอก่อน ถ้าหากว่าคาดเคลื่อนจากนี้ก็คงจะคาดเคลื่อนเล็กน้อยไม่มากครับแต่ถ้าข้อมูลตรงเป๊ะเลยก็อาจจะตามนี้ มาดูมาฟังครับ สมาชิกปัจจุบันนะครับรับรองในวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับปัจจุบันสมาชิกฌกสอสมมีทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหกพันแปดสิบ คนนะครับ เดือนนี้มติคณะกรรมการ หักจากสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่และเป็นสมาชิกที่สมบูรณ์อยู่ สมบูรณ์และคุ้มครองแล้วนี่ หักจากสมาชิกเพื่อไปช่วย ทายาทสมาชิกเสียชีวิต หากสมาชิกเสียชีวิต จะหักไปช่วย สี่สิบสอง สตางค์ต่อ หนึ่งรายนะครับที่เสียชีวิตนะครับ เดือนนี้สมาชิกเสียชีวิตเจ็ดเจ็ดห้ารายนะครับเจ็ดเจ็ดห้ารายนี่ก็คือในช่วง หนึ่งถึงสามสิบ ธันวาคม หกห้า ที่ผ่านมาทายาทส่งเรื่อง ขอรับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์จากสมาคมฌกส อสมแห่งประเทศไทยครับ หนึ่งถึงสามสิบ ธันวาคม หกห้า เจ็ดเจ็ดห้า รายครับ ทีนี้สมาชิกจะโดนหัก เดือนนี้ก็สามร้อยยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับเพื่อไปช่วยทายาททั้งเจ็ดเจ็ดห้ารายที่เสียชีวิตนี้นะครับ โดยจะหักวันที่ สิบสาม มกราคม หกหก นะครับสมาชิกมีทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหกพันแปดสิบ คนเนี่ยจะโดนหักคนละ สามร้อยยี่สิบห้าบาทห้าสิบ สตางค์ ช่วยทายาทเจ็ดเจ็ดห้า รายรอบหัก รอบหักมกราคม หกหก หัก สิบสาม มกราคมนะครับ ทายาทจะได้ ห้าแสน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบสามบาทหกสิบสตางค์ นะครับถ้าได้ทั้งหมดถ้าหักได้ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าหักไม่ได้ทั้งหมดก็เขาก็จะโอนตามที่หักได้ก่อนในวันที่ สิบสาม มกราคม หกหก ซึ่งการหักโดยปกติหักวันที่ สิบสาม ก็จะโอนให้กับทายาทภายในไม่เกินหนึ่งสัปดาห์หลังจากหักได้รายละเอียดที่ชัดเจนกว่านี้รอฟังจากสมาคมอีกครั้งเขาจะขึ้นข่าวทางเว็บไซต์สมาคมฌกส อสมอีกครั้งนะครับ พร้อมกับรายชื่อผู้เสียชีวิตเจ็ดร้อยห้าสิบห้ารายทำนองนี้นะครับแต่สำหรับคลิปนี้ช่องโชคดีดอนยูทูบก็นำมาให้กับพี่น้องอสมอสสได้ดูก่อนพอได้เห็นหน้าเห็นหลังว่าเดือนนี้จะโดนหักประมาณเท่าไหร่ สามร้อยยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับสมาชิกที่สมบูรณ์แล้วนะครับและ ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนๆเลยก็หักสามร้อยยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ ใครค้างจ่ายเดือนก่อนๆก็มีรายการหักเพิ่มก็ต้องรอฟังข่าวจากสมาคมฌกสอสมอีกครั้งเขาจะขึ้นข่าวทางเว็บไซต์ว่าหัก ของเก่าที่ยังไม่จ่ายมีกี่รายการรายการอะไรบ้างต่อไปนะครับ ส่วนผู้สมัครใหม่นะครับผู้สมัครใหม่ในเดือนธันวาคม หกห้านะครับผู้สมัครใหม่ ส่งใบสมัครถึงสมาคมในเดือนธันวาคมก็คือหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมในรายที่เป็นอสมนะครับส่วนในรายที่เป็นคู่สมรสและเจ้าหน้าที่ที่สร้างใบสมัครภายในไม่เกินสามสิบธันวาคมหกห้า ใครที่สร้างใบสมัคร สำเร็จภายในไม่เกินสามสิบเอ็ดธันวาคมหกห้านะครับให้เหลือเงินไว้ในบัญชี ให้สมาคมหักได้วันที่สิบสาม มกราคมหกหก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับก็คือค่าสมัครหนึ่งร้อย และค่าบำรุงรายปียี่สิบห้าบาทเพราะกลุ่มที่สมัครหนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมหกห้านั้นสมาคมรับรองเป็นสมาชิกแล้ววันนี้สี่มกราคมหกหกแต่ยังเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์ การจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์และได้รับการคุ้มครองจากสมาคมนั้นต้องผ่านสองเงื่อนไขคือเงื่อนไขที่หนึ่ง สิบสามมกราคมหักได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทก็คือหักค่าสมัครร้อยหักค่าบำรุงรายปีปีแรกยี่สิบห้าบาทหักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทได้สิบสามมกราคมหกหกนะครับเงื่อนไขหนึ่งเงื่อนไขสองพ้นสามสิบวันนับจากวันที่สี่มกราคมหกหกคือวันที่รับรองเป็นสมาชิกนะครับพ้นสามสิบวันก็คือสามกุมภาพันธ์หกหกก็คุ้มครองเพราะฉะนั้นถ้าใครหักสิบสามมกราคมได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทและ ไปถึงวันที่สามกุมภาพันธ์หกหก ก็จะคุ้มครองเพราะครบสองเงื่อนไข คือหักค่าสมัครและค่าบำรุงรายปีได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทและพ้นสามสิบวันนับจากสี่มกราคมหกหกวันรับรองเป็นสมาชิกสำหรับผู้สมัครหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกห้าครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ร่ำรวย ร่ำรวยไม่เจ็บไม่ป่วยคอยรวยทั่วกัน